ให้ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโต ปุพพาคณมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบคารวะพระอาจารย์พี่พันเตและเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรคุณโยมที่ร่วมรับฟังปกิณกะธรรม
ก็จะขอสรุปให้ฟังว่าทั้ง10บารมีนั้นพระอาจารย์ได้ นำมาบอกเล่า แสดงให้ฟังแล้วทั้งหมด9บารมีด้วยกัน นะ วันนี้เป็นบารมีสุดท้ายบารมีที่10 9บารมีนั้นก็ขอสรุปย่อๆให้ฟังทบทวนไปนะ เราก็ฟังแล้วก็อาจจะได้ความรู้ติดตัวไปบ้างว่า เราเกิดมาสร้างบารมีนั้น ก็คือเกิดมาสร้างความดีนั่นแหละ ความดีนี้ เขาก็เรียกว่าเป็นบุญใครทำความดีเรียกว่าเป็นบุญ ทำบุญมากๆเข้าเข้มข้นมากๆเข้าก็เป็นบารมี บุญทั้งหลายหรือความดีทั้งหลาย รวมประมวลกันแล้วเนี่ยแบ่งออกได้เป็น10ประเภทด้วยกันเรียกว่าบารมี10ทัศนะบารมี10ทัศนั้น ก็คือบารมีที่ พวกเราทั้งหลายได้ ทราบแล้วก็จะได้สร้างบารมีตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้สร้างบารมีจนเต็มเปี่ยมแล้วก็สามารถที่จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้ อันนี้คือเส้นทางของนักสร้างบารมี มันเป็นเส้นทางของใครนักสร้างบารมีก็คือของสรรพสัตว์ทุกคนนี่แหละ นะสรรพสัตว์ทุกคนนี้ต้องรู้ว่าเราเกิดมาสร้างบารมี ถ้าไม่รู้แล้วก็จะละเลยแล้วก็เรียกว่าประมาท ไม่รู้แล้วก็ขาดทุนเลยนะ รู้แล้วก็ ต้องทำตามด้วยแล้วถึงเราจะได้บุญได้บารมีนี่คือ สาระสำคัญของชีวิตของเราที่เกิดมา ก็จะสรุปให้ฟังอย่างที่ได้เล่ามาแล้วนะ บารมีที่หนึ่งก็เรียกว่า ทานบารมี นะทานทั้งหลายทั้งปวงมีตั้งหลายอย่างทานนะแล้วสรุปว่าเป็นทาน ทานนี่ก็คือ เพื่อที่จะกำจัดความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวที่อยู่ในใจ สมบัติของเราเนี่ยเราก็หวงแหน มันไม่อยากให้ใครได้ไป ซึ่งมันเป็น เรื่องไม่ดีนะการที่หวงแหนนี้ ยิ่งขี้เหนียวก็ยิ่งจนยิ่งไม่ได้ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบว่า ถ้ายิ่งให้ก็ยิ่งจะได้รับ นั่นก็คือถ้าใครให้ทานแล้วก็จะรวยนั่นเอง รวยบุญรวยบารมีด้วย รวยทรัพย์สินเงินทองด้วย ก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าไม่รู้แล้วเราก็ขาดทุนเราคิดว่าการให้นั้นน่ะ จะขาดทุนจะเสียหายจะทำให้เราจนลง ซึ่งตรงกันข้ามนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งจะได้ นี่คือทานบารมีเพื่อกำจัดความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวนี่บารมีที่หนึ่งนะ บารมีที่สอง ก็ศีลบารมี ศีลบารมีก็คือกำจัดความ หยาบคาย การที่เราจะดุร้าย หรือเราไม่พอใจใครเราลงไม้ลงมืออะไรอย่างเนี้ยอย่างแค่ศีลห้าข้อนี้ก็คือให้ความปลอดภัยกับคนอื่นนั่นเอง นะเราจะไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายชีวิตใคร เราจะไม่ขโมยของใคร เราจะไม่ละเมิด ภรรยาสามีของคนอื่น และเราก็จะไม่เป็นคนหลอกลวงโกหก แล้วเราก็จะเป็นคนสติดีไม่เสียสติเพราะการดื่มสุราดื่มยาเสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย อันนี้คือศีลบารมี เรียกว่า เพื่อขจัดความหยาบคาย บารมีที่สามก็คือเนกขัมมะบารมี เนกขัมมะบารมีก็คือขจัดความสวยการรักสวยรักงามการที่เราหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายที่เรียกว่ากามารมณ์ทั้งหลายนี่แหละ ถ้าเราบำเพ็ญ เนกขัมมะบารมี โดยการถือบวชนี้อาจจะเป็นศีล8ศีล10ศีล227นี่ถือบวชเพื่อเว้นจาก เรียกว่ากามคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเราเว้นขาดตรงนี้ได้เราก็จะเจริญสมาธิภาวนาได้สะดวกสร้างบารมีได้มาก เรียกว่าเนกขัมมะบารมี และบารมีประเภทที่4เรียกว่าปัญญาบารมี ก็คือมุ่งขจัดความไม่รู้ กำจัดความโง่นะกำจัดทิฏฐิมานะที่คิดว่าตนเองนั้นเก่งแล้วรู้แล้วนะซึ่งถ้าไม่บำเพ็ญบารมีไม่แสวงหาปัญญาบารมีเนี่ย เราก็จะทำให้เราเป็นคนโง่ไปเมื่อโง่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นปัญญาบารมีนี้จำเป็นที่จะต้องมุ่งกำจัดความโง่ของเรา ซึ่งเราเองนั้นน่ะจบด็อกเตอร์จบปริญญาเอกเราจะบอกว่าเราเก่งฉลาดที่สุดแล้ว สุดแล้วในการเรียนไม่ใช่ เพราะความรู้ทางโลกนั้นน่ะ มันมีมากมายแล้วก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปรู้มากมายแต่ความรู้ทางธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้คือสัมโพธิญาณนั้นน่ะเราจะต้องรู้ด้วย นั่นถึงจะเรียกว่าเรารู้อย่างแท้จริงเรียกว่ารู้แจ้งนั่นเอง นั่นคือปัญญาบารมี แล้ว ประเภทที่5ของบารมีก็คือวิริยะบารมี วิริยะบารมีก็คือมุ่งกำจัดความท้อแท้ความท้อถอยความเกียจคร้านในการทำงานในการทำหน้าที่ต่างๆ ก็ต้องใช้วิริยะบารมีมีความเพียรแล้วก็จะสำเร็จได้ ถ้าไม่เพียรแล้วจะสำเร็จได้อย่างไรนี่คือวิริยะบารมี แล้วก็ ประเภทที่6ที่เรียกว่าขันติบารมี นี่คือกำจัดความหวั่นไหว ความมีใจที่ไม่มั่นคง ในสิ่งที่มากระทบกับเรา พูดง่ายๆว่ากระทบกับที่ทำให้เราไม่พอใจทั้งหลายนี่แหละเรียกว่า ถ้าเราอดทนได้มีขันติบารมีสร้างขันติบารมีได้มันก็จะเกิดความดีเกิดบารมีขึ้นกับตัวเราได้ แล้วก็ประเภทที่7ก็คือสัจจะบารมี สัจจะบารมีก็คือกำจัดความเป็นคนโลเล ที่ไม่กล้าสู้ความจริง นะรับปากกับใครแล้วก็ไม่ทำตาม ที่เรียกว่าสัจจะบารมีก็คือความจริงใจนะเมื่อพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้น นะซึ่งนี่คือสัจจะต่อวาจายังมีสัจจะอีกตั้ง5ประเภทนะที่เรียกว่าสัจจะต่อหน้าที่สัจจะต่อบุคคลสัจจะต่อความดีนะสัจจะต่อวาจาอันนี้คือ สัจจะบารมี แล้วก็บารมีประเภทที่8ที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี ก็คือกำจัดความ ไม่มั่นคงต่อเป้าหมายชีวิตที่เราบอกว่าเป้าหมายของเรานั้นเพื่อที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งจิตอธิษฐานไว้เดี๋ยวก็แล้วก็จะหลงลืมเดี๋ยวก็จะไม่ทำตามแล้วก็จะย่อหย่อนในการที่จะสร้างบารมีที่เรียกว่าไปสู่ที่สุดแห่งธรรม หรือเพื่อให้บรรลุธรรมหรือเพื่อความ สุขของชีวิตของเราในชาตินี้ในชาติหน้าในชาติต่อๆไปเราตั้งจิตอธิษฐานไว้อย่างไร มันก็จะไปตามอย่างนั้นได้นะ แล้วก็ประเภทที่9ที่เรียกว่าเมตตาบารมี กำจัดความคิดมุ่งร้ายความโกรธเคือง นะเราจะต้อง สร้างความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อที่จะ ขจัดความ โกรธความมุ่งร้ายต่อเขา อันนี้9บารมีนะวันนี้เราก็จะมา บอกกล่าวเรื่องบารมีที่10คืออุเบกขาบารมี อุเบกขาบารมีถ้าก็บอกว่าถ้าสรุปก็บอกว่าเพื่อกำจัดอะไรกำจัดความอยุติธรรม นะต้องเป็นคนยุติธรรมนั่นเอง ไม่ลำเอียงนี่คืออุเบกขาบารมีต้องมีใจเป็นกลางนั่นเอง นะก็เรื่องราว อุเบกขาบารมีเนี่ยถ้าพอสรุปให้ฟังก่อน นะก็เหมือนกับแผ่นดินที่วางเฉย ต่อของที่สะอาดและไม่สะอาด ซึ่งเขาทิ้งลงไปเว้นขาดจากความโกรธและความยินดีต่อสิ่งทั้งสองชั้นใด แม้ท่านก็ควรประดุจตราชูในสุขและทุกข์ในการทุกเมื่อ อุเบกขาบารมีก็คือ แม้ว่าสิ่งที่ไม่ดีมากระทบ หรือสิ่งดีมากระทบเราก็เฉยๆทำใจเป็นกลางได้ เรียกว่าอุเบกขา นะแต่ไม่ใช่คนเฉยเมยไม่เอาธุระนะหมายความว่า เราจะไม่ยินดีไม่ยินร้ายในสิ่งที่มากระทบไม่ว่าดีหรือร้ายนั่นเอง ซึ่ง เปรียบประดุจกับ ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ นะพระอาจารย์เลื่อนสไลด์ไปที่3นี่สิครับ นี่บารมีทั้ง10นะ อ้าวทีนี้สไลด์นี้เดี๋ยวบอกว่าเรานอนอยู่ในป่าช้า เอาซากศพซึ่งมีกระดูกทำเป็นหมอนหนุนอันนี้ขึ้นต้นได้อย่างนี้คือเรื่องอะไร ก็จะเล่าเรื่องให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสวยพระชาติเป็นโพธิสัตว์ที่ เกิดมาในตระกูลเศรษฐีร่ำรวย มาเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา พ่อบิดามารดาก็ส่งไปเรียนในสำนักตักกศิลาไปเรียนวิชาการงานวิชาทั้งหลายเหมือนกับพวกเราทุกวันนี้นะตั้งแต่เด็กตั้งถึงโตขึ้นมาก็ต้องเข้าเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยในสมัยโน้นก็มีการเรียนเหมือนกันเรียกว่าสำนักทิศาปาโมกข์ เมื่อเรียนจบกลับมาบ้านแล้ว ก็มาดูแลทรัพย์สินเงินทองของพ่อแม่ทั้งตระกูลที่เป็นเศรษฐี แล้วก็พระโพธิสัตว์ของเรานี้เกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากจะอยู่ครองเรือนไม่อยากจะบริหารธุรกิจการงาน นะเมื่อพ่อแม่ถึงแก่กรรมแล้วก็แจกจ่าย ทรัพย์สินตัวเองให้กับคนอื่นไปหมดเลย เหลือเสื้อผ้าติดตัวชุดเดียว นะแม้แต่บ้านแม้แต่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้หมดเสื้อผ้าให้หมดไม่เหลือ แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี นะ ออกบวชเป็นฤาษีไปอาศัยอยู่ในป่าช้า <laughs> ก็บำเพ็ญบารมีว่าตรงไหนที่มีคนด่าตรงไหนที่มีคนเหยียดหยามมากจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อฝึกอุเบกขา ตรงไหนที่มีเขาชมมากๆนะ ก็ อุเบกขาง่าย ไม่ต้องสนใจไม่ต้องยิ้มแย้มอะไรแต่ตรงไหนที่มีคนเขาด่ามากเขาทำร้ายด้วยก็ต้องมีอุเบกขานี่ไปฝึกบารมีอย่างนี้พระโพธิสัตว์ของเราฝึกบารมีอย่างนี้ก็ไปเจอกลุ่มทั้งเด็กวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ที่เขาเห็นว่า ไอคนนี้มันเป็นบ้าเป็นเซ่ออะไร เครื่องแต่งกายก็มีชุดเดียวจะว่าเป็นนักบวชก็ไม่เห็นมีชุดอะไร นะมีเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆนะเหมือนคนบ้าเขาก็เอาก้อนหินขว้างปาพระโพธิสัตว์ของเราก็อดทน นะอดทนไปอยู่ในป่าช้าเขาก็ตาม ขับไล่ตามไล่ตีไล่ขว้างปาสิ่งของต่างๆ ทีนี้ ชุมชนใหญ่เนี่ยมีหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านนี้เขาเห็นเขาก็เกิดสงสาร พระโพธิสัตว์ที่ว่าเหมือนเป็นคนบ้าแต่ไปดูจริงๆแล้วท่านมี ใบหน้าผ่องใส น่าจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเป็นนักบวชที่ ปฏิบัติ สิ่งที่ถือว่าเป็นนักบวชปฏิบัติก็โอ้โหก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ชวนชาวบ้านด้วยกันไป เอาอาหารไปให้ เอาเสื้อผ้าไปให้ก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะเอาดอกไม้ไปบูชา ซึ่งพระโพธิสัตว์ ก็ไม่ยินดี นะทำเฉยๆเขาให้ก็ให้ไปก็รับไว้เท่านั้น แล้วเขามาด่ามาตีก็ไม่โกรธ นี่คือ ทั้งดีและร้ายก็ไม่โกรธนี่เป็นมาอย่างนี้ อันนี้คือพระโพธิสัตว์สร้างบารมีมานะ พระอาจารย์เปิดรูปภาพไปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ผมเล่าไปภาพไป
อันที่สามมันไม่ใช่ภาพนะ
ครับ
อันที่สามมันเป็นอันนี้นะ เนี่ยเป็นสามมันเป็นอันนี้นะ
น่าผ่านไปแล้วครับเป็นภาพที่4ที่5แล้วครับ ครับนี่เขาขับไล่ตีมาอย่างนี้แล้วก็ผ่านไปเลยครับพระอาจารย์ครับ นี่เราจบไปแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ทีนี้เราก็เลยมาสรุปว่า นะ อุเบกขาบารมี นะอุเบกขาบารมีนี้ หมายถึงการวางเฉยในอารมณ์ต่างๆที่เล่า พระโพธิสัตว์ที่สร้างอุเบกขาบารมีอดกลั้นไม่โกรธตอบเนี่ยคืออุเบกขาวางตัว ให้ใจเป็นกลางกลาง คำว่าใจเป็นกลางคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ ทั้งที่เป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี วางเฉยในเรื่องการ มีลาภการเสื่อมลาภการมียศการเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์เนี่ยอันนี้คือโลกธรรม8นี่เอง ก็ต้องเฉยให้ได้โลกธรรม8มีฝ่ายที่ไม่น่ายินดี4ฝ่ายที่น่ายินดีอีก4นะทั้ง8อย่างมากระทบ เราก็วางเฉยได้มีใจเป็นธรรมไม่เอ็นเอียงไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งมีใจราบเรียบสงบสม่ำเสมอ บารมีข้อนี้จัดเป็นบารมีข้อสำคัญต่อการปฏิบัติธรรมของเราพูดง่ายๆว่า เราสามารถที่จะ นั่งปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้ง่ายถ้าเผื่อเราไม่ฟุ้งซ่านคือมีอุเบกขา ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆว่าโอ้คนโน้นก็ชมเราคนนี้ก็ด่าเราคนนี้ก็นินทาเราปัญหาต่างๆมันรุมเร้าเข้ามาถ้าเราเอาใจเป็นกลางได้ อย่างที่หลวงพ่อหลวงปู่เราสอนว่านิ่งๆที่ศูนย์กลางกายลืมเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ อันนี้คืออุเบกขาบารมีนะคือการบำเพ็ญบารมีข้อที่10เนี่ยถือว่าเป็นการสุดยอดของบารมีทั้งหมดเลยถ้าเราวางอุเบกขาต่างๆได้เข้าถึงธรรมได้ง่ายนะ ก็มีภาพให้ดูว่านี่แหละถ้าเราบำเพ็ญอุเบกขาบารมีก็เปรียบประดุจตาชั่งไม่เอ็นเอียงไม่ว่า ดีหรือร้าย นะเปรียบเสมือนกับ สิ่งสกปรกมาราดลดลงกับ แผ่นดินอย่างนั้นแผ่นดินก็ไม่รู้สึกโกรธกับ สิ่งสกปรกหรือสิ่งที่มันดีๆมานะนั้นเราก็ทำตัวเหมือนกับแผ่นดินอย่างนั้นทำใจเหมือนแผ่นดินอย่างนั้น คือเราวิธีรักษาใจให้เป็นกลางเนี่ยพระอาจารย์ก็ขอขยายความหน่อยว่าอุเบกขาบารมีก็คือรักษาใจให้เป็นกลาง นะดูภาพต่อไปเลยครับอาจารย์ดู ข้อความนะ วิธีรักษาใจให้เป็นกลางนี่นะ ก็ดูตามไปด้วยนะพิจารณาให้เห็นโลกธรรม8อย่างที่กล่าวแล้วโลกธรรม8ก็มีอะไรนะ มี ลาภก็มีเสื่อมลาภมียศก็มีเสื่อมยศ มีสุขก็มีทุกข์นะมีนินทาก็มีสรรเสริญ8อย่างนี้4อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจ และอีก4อย่างก็เป็นสิ่งที่น่าโกรธน่าไม่ชื่นใจ แต่เราต้องวางอุเบกขา ไม่หลงไปตามคำสรรเสริญเยินยอไม่หลงไปตามคำติฉินนินทานะ แล้วก็วิธีทำใจให้เป็นกลางอุเบกขาประการที่2ก็คือสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะ ขาดหรือเกินก็ช่วยกัน จัดการแบ่งปันให้เสมอภาคกันแม้ในบางครั้งเราอาจได้รับความลำบากบ้างเราก็ยอมกันพูดง่ายๆว่ายอมบ้าง อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเอาเปรียบและอย่าคิดเอาเปรียบคนอื่น ข้อที่2นี้เรียกว่าอุเบกขาเหมือนกันนะแล้วก็วางใจให้เป็นกลางก็ด้วยการพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นน่ะ เราเป็นกรรมของกันเพราะบางอย่างเราไม่สามารถเขาช่วยเขาได้ เห็นคนกำลังจะจมน้ำอยู่ไกลๆนะอยู่ เนี่ยเราไม่สามารถจะกระโดดลงไปช่วยได้บางทีเราก็ต้องวางอุเบกขานะ ทำใจเป็นกลางให้เป็น ในสิ่งที่เหลือวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราก็บอกว่าก็เป็นกรรมของเขาเอง อันนี้ให้เราพูดกันว่าเราปลงตกกันนะปลงเอาเพราะบางอย่างเราเหลือวิสัยที่จะไปทำไปช่วยเขาได้ เราก็ต้องปลงอันนี้คือทำใจเป็นกลาง แล้วก็อีกประการหนึ่งที่เราจะรักษาใจของเราก็คือ <coughs> เป็นสูตรสำเร็จแล้วนะทุกบารมีเลยคือหมั่นนั่งสมาธิอยู่เสมอ เพราะการนั่งสมาธินี่แหละ ที่เราจะทำให้เราหนักแน่นเป็นผู้ที่ไม่โลเล คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนนั่งสมาธิมาก ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุขั้นใดก็ตาม แต่จะเป็นคนมีใจหนักแน่นไอ้บารมีทั้ง10มันก็จะอยากจะทำ มันจะเปี่ยมขึ้นมามันจะเพิ่มพูนขึ้นมาเลยนะ ไอ้ตัวนั่งสมาธิตัวเดียวนี่นะทำใจให้เป็นกลางเนี่ยใจยิ่งนิ่งที่ศูนย์กลางกายเนี่ย นี่คือการสร้างบารมีครบทั้ง10ทัศเลยนะ ครบทั้ง10ประการเลยนะ นี่คือสูตรสำเร็จทีเดียวเพราะว่าเอ๊ะเราจะสร้างบารมีอย่างไร นะหลวงปู่ก็บอกว่านั่งสมาธิอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะบังเกิดบารมีทั้ง10นี้ได้ อันนี้คือ บอกวิธีปฏิบัติไว้เลย ก็ภาพต่อไปก็เป็นภาพของเก่าว่ามีคนสรรเสริญมีคนนินทาก็ทำใจเป็นกลางได้เราก็นึกให้ใจสบายๆนึกถึงความกลมๆใสๆของดวงแก้วก็ได้ไว้ที่ศูนย์กลางกาย แล้วเราก็จะทำให้ใจเป็นอุเบกขาได้ง่าย นักบวชคุณชีวกะนั้นเป็นนักบวชที่ไม่มีความรู้เรื่อง ชีวิตเรื่องสังสารวัฏนี่เลยแล้วก็ยังอวดรู้ซะอีกอันนี้อันตรายนะ คนที่ไม่รู้แล้วอวดรู้เนี่ย แล้วเราก็ไปศรัทธา เอาศรัทธานำหน้าแล้วก็พูดกับถูกใจตัวเองนะว่า นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีการให้ทานไม่มีผลจริงพ่อแม่ไม่มีพระคุณพูดไปแล้วมันถูกใจตัวเองว่าเราจะไม่ต้องไปกตัญญู กตเวทีต่อพ่อแม่เราจะได้ไม่ต้องให้ทานมันถูกใจบางคน พอมีคนที่เขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้เราหลงเชื่อไป ไอ้เรื่องนี้ เราก็มาวิเคราะห์กันว่าอุเบกขาบารมีเนี่ยในเรื่องนารทะเนี่ยก็คือเราจะใช้ หลักธรรมที่ได้ฟังมาเนี่ยในการสร้างความดี ในการเพียรบำเพ็ญกุศลและอกุศลเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล นะจากนารทะชาดกเนี่ย แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติตามจะไม่ตกไปสู่ที่ชั่วนะนี่คือ วิเคราะห์ไปตรงนี้นะแล้วก็เราก็จะดูต่อไปอีกว่าการประยุกต์ใช้ อุเบกขาบารมีในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะเอามาใช้ได้อย่างไร นะก็พระอาจารย์ก็เลยสรุปเป็นข้อๆมาว่า หนึ่งต้องรู้จักบำเพ็ญอุเบกขาคือให้ปล่อยวางอย่างรู้เท่าทัน ข้อ2และจะบำเพ็ญอุเบกขาดีต้องมีปัญญาเข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ว่าโลกนี้มีทั้งส่วนดีและส่วนเลวและส่วนที่ไม่ดีและส่วนเลวก็มีในโลกนี้ เราต้องยอมรับว่า ในโลกนี้มีทั้งดีและเลว เมื่อเรายอมรับแล้วก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี นะแล้วก็บางอย่างที่เราไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้ทำได้เราก็ต้องจับปล่อยวางที่เรียกว่าอุเบกขาได้ แล้วก็ เคยฟังเทศน์หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีเพียงส่วนเดียวอย่าโมเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนี่หลวงพ่อพุทธทาสพูดไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2543นะที่พระอาจารย์ได้คัดลอกมาได้ดู นะเพราะนั้นอุเบกขานี่จึงเป็นธรรมะสำคัญในการปฏิบัติในปัจจุบันนี้นะ เพราะว่าต้องวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างใครเมื่อถึงคราวที่จะต้องตัดสินใจ ในการชี้ถูกชี้ผิดแล้วเราก็จะต้อง รู้จักหมวดธรรมหนึ่งที่เรียกว่า อคติสี่นะ บำเพ็ญอุเบกขาบารมีเนี่ย เราต้องมี อคติสี่สรุปแล้วอุเบกขาบารมีนี้เราดูเรื่อง อคติสี่เนี่ยจบเลย เป็นอุเบกขาบารมีเลยนะว่าเราจะต้องไม่เอ็นเอียง นะอุเบกขาในลักษณะความเป็นกลางเนี่ย คือไม่ดีใจหรือเสียใจด้วยเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยได้เมื่อเรามีเมตตากรุณามุทิตาแล้วต่อบุคคลและสัตว์ทั้งหลายแล้ว นะเราก็ มีอุเบกขาในบางเรื่อง นะแล้วก็ เรื่องที่บอกว่าอุเบกขาคือการที่วางตัวเป็นกลางนั่นนะ วางตัวเป็นกลางก็คือถ้าเราคิดในชาติปัจจุบันนี้คิดในอาชีพปัจจุบันหรือมนุษย์โลกในยุคนี้หรือยุคไหนๆก็ตามก็จะมีผู้ที่ดำรงความยุติธรรมเราบอกว่าศาลสถิตยุติธรรม นะแต่ถ้าศาลลำเอียง เราก็บอกว่า นี่คือไม่มีอุเบกขา ลำเอียงมีอคตินั่นเองนะก็ทำลายสังคมได้ เพราะฉะนั้นเรื่อง อคติสี่นี้ก็โดยสรุปให้ฟังว่า ผู้ที่ไม่ใช่ทุกพี่นะทุกคนเลยนะ ก็จะต้องไม่ลำเอียงไม่มีอคติสี่ประการก็คือ ไม่ลำเอียงเพราะรัก เห็นว่าเป็นพวกเราเป็นพี่น้องเราเป็นลูกหลานเราเราก็เลย ให้พิเศษที่พิเศษมากกว่าคนอื่น อย่างนี้เป็นผู้พิพากษาไม่ได้หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีไม่ได้ถ้าเรารักลูกไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะมี หนึ่งไม่ลำเอียงเพราะรักสองไม่ลำเอียงเพราะชังคือไม่ชอบนั่นแหละ นะอันที่สามคือไม่ลำเอียงเพราะหลงเข้าใจผิด ว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นมันอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะลำเอียงเข้าข้างใคร หรือข้อที่สี่ไม่ลำเอียงเพราะกลัวภัย อันนี้เรามาดูว่าอคติสี่นี้แหละ ที่เป็นตัวจรรโลงสังคมไม่ให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นใหญ่ในสังคมผู้ที่มีอำนาจตัดสินอย่างที่เราบอกว่าอ้าวแล้วตั้งแต่กระบวนการยุติธรรมเริ่มตั้งแต่ตำรวจนะถ้ามีอคติ นะอคติเพราะรักรักเพราะอะไรเพราะเขาให้ตังมาเป็น สินบนอะไรอย่างเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปเลยความยุติธรรมมันก็จะไม่เกิด นี่คือว่าลำเอียงเพราะรัก นะแล้วก็ลำเอียงเพราะชังก็คือ เราโกรธเขาเราไม่ชอบหน้าคนนี้เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะตัดสิน เราแทนที่จะตัดสินคดีไปตาม ความถูกต้อง เรากลับบอกว่าคนนี้เราไม่ชอบเราก็เลยไม่ให้ เราก็เลยตัดสินให้เขาผิดอย่างนี้ก็เรียกว่ามีความลำเอียงสังคมก็จะวุ่นวาย แล้วก็ประการที่3ที่บอกว่า เพราะข้อมูลไม่พอเรียกว่าโมหคติ นะคือเข้าใจผิด นะเข้าใจผิดข้อมูลไม่พอ อันนี้ ถือว่าความไม่รู้นี้ก็เป็นภัยเหมือนกันนะต่อความยุติธรรม แล้วก็ไม่ลำเอียงเพราะกลัวภัยเนี่ยกลัวเขาจะมาฆ่าเอาก็เลยก็ ต้องยอมเข้าไปอันนี้ก็เสียความลำเอียงเหมือนกันเพราะฉะนั้น สังคมอยู่ได้เนี่ยที่พระอาจารย์ย้ำว่า เราดูเหตุการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้ไม่ว่าใน เรื่องการบ้านการเมืองไม่ว่าในครอบครัวไม่ว่าในสังคมทุกชนชั้น อคติสี่นี้มีผลมาก อคติสี่นี้มีผลมากต่อความสงบเรียบร้อยของทุกคน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครมีอำนาจมาก ถ้ามีความลำเอียง สี่ประการนี้แล้วก็จะทำให้สังคมเดือดร้อนไปมาก ถ้าพ่อบ้านลำเอียงก็เดือดร้อนภายในบ้าน นะถ้ากำนันก็เดือดร้อนไปทั้งหมู่บ้านหลายหมู่บ้านทีเดียวถ้าเป็นนายอำเภอก็เดือดร้อนไปทั้งอำเภอ ถ้าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดือดร้อนกันไปทั้งจังหวัด หรือถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยนะ ถ้า บุคคลที่มีอำนาจในบ้านเมือง มีอคติ ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้ว่าอุเบกขาบารมีนี่คือเป็นกลางไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงทั้งสี่ประการนี้จรรโลงสังคม ดับร้อน ผ่อนเย็นได้ทำให้สังคมมีความสุข อยู่ด้วยกันด้วยความไว้วางใจว่าเราจะได้รับความยุติธรรมจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะแม้ว่าในครอบครัวในสังคมประเทศชาติก็ตาม อันนี้เป็นเรื่องที่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทำให้สังคมสงบสุขนี้คืออคติสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีนี่เองที่เราจะต้องฝึกกัน และทุกๆคน ที่จะฝึกอุเบกขาบารมีที่จะสร้างบารมีข้อนี้พระอาจารย์สรุปไว้แต่ต้นเลยว่า ก็คือการหมั่นนั่งสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิแล้ว บารมีอุเบกขาบารมีจะเกิดขึ้นง่าย เพราะบารมีจากการนั่งสมาธินี้เป็นการปล่อยวางใจของเราให้เป็นกลางจริงๆนะเราไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเรื่องร้ายไม่คิดเรื่องดีเอาใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายตรึกนึกถึงแต่ความกลมใสของดวงนิมิตที่เรานึกไว้ที่ศูนย์กลางกาย นี่ใจของเราก็จะเป็นกลางบุญบารมีก็จะเกิดขึ้น ทุกๆบารมีจากการที่เราเจริญสมาธิภาวนา นะวันนี้ก็แสดงมาสมควรแก่เวลาจะขอยุติไว้เพียงเท่านี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา